เชฟแรกที่เราคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาชอบแต่จานบางบางบางเลย แล้วก็จะมีบางเชฟที่อาจจะบอกว่าเขาไม่ชอบสีด้านเพราะมันเวลาใช้ส้อมกับมีด มันจะมีรอยขูด
ส่วนตัวผมชอบนะผมชอบทุกจานเลยตัวผมจะชอบออกด้าน สวัสดีครับ ผมชื่อเชฟบอสนะครับ เป็น sous chef ของร้าน Twist Chiangmai ร้านเราจะเป็นอาหารแนว casual fine dining เป็นอาหารแนว twist เป็นส่วนใหญ่ twist ระหว่างไทย ยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นครับ สำหรับจานแรกนะครับจะเป็น starter ครับจะเป็นอีสานแซลมอนปานิปุรีครับจะเป็นแป้งปานิปุรี แล้วก็ข้างในจะเป็นแซลมอนคลุกกับซอสจิ้มแจ่ว นี่ก็จะเป็นในส่วนของทูน่าโกกาโมเล่จะเป็นโกกาโมเล่ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยลงไปนิดนึงแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับทูน่า แต่คำนี้เป็นส่วนของ duck breast ส่วนตัวเป็ดนี่จะเป็นเป็ดที่ซูวีแล้วเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็น mussel white wine ครับ ก็จะเป็นในส่วนของของหวานจะเป็นครีมบูเล่
ข้างในก็จะเป็นไอติมกะทิ
ใช่ครับ